ปรึกษากับน้องสาวมาแล้ว
เขาว่าไง
น้องสาวบอกว่าให้ผ่านทางได้
ผ่านทางได้
ใช่
เอาดีเลยงั้นผ่าน
แต่มีข้อแม้ มึงมองอะไรนั่นจะตบตาแตก มึงชอบกูเหรอ
จะเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูลอะไร
เปล่าก็จะเก็บข้อมูลคุยอะไรกันแล้ว
มองตาจะถลนเลยนะมึง
โอ้ไม่ได้ชอบมึงหรอกมึงอย่ามาคิดเลยเน็ตสักวันนึงอะมึงจำไว้นะมึงจะเรียกกูพ่อ
ฮะ
อ้าว
โอ้ยยายจิ๋มใส่วิกแล้วสวย
นี่มึงบ้าปะเนี่ย
ไอ้นี่
ฮะ
รุ่นนั้นจะไปทำอะไร
ทำอะไรโถ่พี่
ก็ดีเหมือนกันจะได้มึงจะได้มาช่วยขายข้าวเหนียว
ดี
คือน้องบอกว่าให้ผ่านทางได้อะ
ผ่านทางได้
แต่มีข้อแม้
ข้อแม้ว่าอะไร
ถ้าผ่านทางก็ต้องผ่านคนไปก่อน
ผ่านคน
ใช่
แล้วผ่านคนไหนอ่ะ
คนนี้
คนไหนนะ
คนนี้
ทำไมรังเกียจผมสองคนอาหลานรวมผ่านด้วยครับ
เฮ้ย ไปเอาหลานไปอีกแล้ว
ไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวผมขอปรึกษาเพื่อนๆกับน้องๆก่อนเขามากัน4 คนคุณก็มา4 คน
เหรอคะ
ได้
อ๋อนึกว่าพาลูกพาเมียมาด้วย
ไม่มี
ไม่อิสราเอลเวชยันต์นันทชัยผมไสยศาสตร์ครับ
อ๋อไม่มี
เดี๋ยวผม
ไสยศาสตร์
กูชื่ออะไรนะ
ไสยศาสตร์
โถ
กูอะ
อิสราเอล
อะไรของมึงเรื่องไหนเนี่ย
ไสยศาสตร์มึงนี่
เดี๋ยวมาแป๊บเดียวรอก่อนนะ
ชื่อหน้า
เร็วๆเว้ย
มานี่
มาปรึกษากัน
ไม่ไหวแล้วตัวเล็กหน้าไม่ไหวแล้ว
มันกระเฮี้ยนกระหืนลือมันจะ
มา
นี่ไม่มีกระเฮียนแล้วนู่นหน้าลอยแล้วนู่น
แบ่งให้ลงตัว
เอาเลยเลย
เขามา4เรามา4
แน่นอน
เขามี ตัวเล็กเนี่ยเขาจะเป็น ราชธิดาองค์เล็กสุด
ราชธิดา
เขาจะเป็นชุดเหมือนถุงปุ๋ยอ่ะเขาเรียกว่า
เหรอ
นางข้าหลวง
ขี้ข้าเขา
ขี้ข้านั่นแหละแล้วส่วนชุดสีน้ำเงินเนี่ยเป็นลูก
เป็นลูก
ชุดนี้เป็นแม่แบ่งให้ลงตัว
เหรอ
เอาไงวะ
ยังไงอ่ะ
เด็กกับเด็กก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
เออ
ส่วนนางข้าหลวงคนใช้อ่ะ
คนใช้
จะเป็นของใครไม่ได้
มึงเอาไปเพื่อน
มึงเอาไป
เราเหรอ
มึงเอาไป
แล้วเหลือสองคน
ส่วน ลูกเพื่อนเคลียร์ไป
ลูกเราเคลียร์แล้วแม่
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
ไม่ไม่ได้เป็นรายการไม่ถูก
เอาอีกแล้ว
ปล่อยให้ตัวเล็กไปก่อนเลยชิมลาง
ไป
ไปลูกจัดการจีบเลยลูก
ปรึกษากันนานจังเลย
จะไปไหมจะไปไหมให้หนึ่งที
เออ
นัดกันมาให้มันนัดกัน
เอาไปเล่นกัน
ไปไหมไปไหมให้หนึ่งที
อุ้ย
บอกไป
จะเอาสองที
แม่ชอบเบิ้ล
นี่มึงเล่นเองไป
ที่ไปป้าแก้วเขาบอกมา
อ๋อ เอายังไงกัน ให้เข้าได้เอ้า
ไปเครื่องใครมา
แล้วนางถ่านจะหมดแล้ว
ผ่านทางไหมคะพี่เบน
ผ่านทางไหมครับพี่เบน
สะอาดไหมจ๊ะ
<laughs>
ไม่สะอาด
กูยังไม่ได้บอกให้มันพูดเลย
สะอาดสิคะ
สะอาดสิคะ สะอาดค่ะ
ดูสิรองเท้า
อ๋อ
อ๋อดูดิทาไม่สะ
อ๋อทาข้างล่างไม่สะอาด
ฟังอานะ ไปไหนก็ไปไป แล้ว
เอ้า
คืออะไรกัน
ลันผู้กำกับนั่นแหละ
ขอจูบขอจูบ
ไป
ขอจูบหน่อยเออจูบหน่อย
โอ้โห เล่นเยอะจังเลยหลานกูแพมเพิร์สตุงแล้ว
ขอจูบได้ไหม ไม่ได้อะพี่ขอหอมได้ไหมไม่ได้อะพี่ขอกอดได้ไหมไม่ได้อะพี่ นะคะ สามเข้าสามสี่ฝากที่มาไม่ได้
อ่ะพิพาทล้วนจูบเลย
รั่ว
เอาแล้วครับ
ไปเราไม่ยอม
เฮ้ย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 โอ้โหโอ้โหไปไปไหนเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหไปแล้วไปแล้ว นี่ขนาดไม่ยอมนะเนี่ย
เฮ้ย ใครจุงใครอ่ะ นี่กูเล่นกับอะไร
ไปแล้ว
กูเล่นกับอะไร
ฝึกไว้ฝึกไว้
เออ นั่นแหละเดี๋ยวที่อีหน่อยมึงต้องมานั่งดูเขาแล้ว
ปวดหัว
ไอ้ทิศจัดการ
กลัว
<laughs> ถึงตาเราแล้ว
ไปไหมไปไหม
เธอ เขาไปกันแล้วอะแล้วเราไม่ไปกันเหรอ
ไป
คุณแน่ใจแล้วนะว่าคุณจะผ่านทางอะ
แน่มาก
คุณพร้อมแล้วเหรอ
พร้อม
พร้อมแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว
อะไรอ่ะเฮ้ย
เป็นไร เป็นไร
มึงถอดทำไม
ไม่ถอดเสื้อผ้าอะไรตรงนี้แหละฮะน่าเกลียด
ไอ้สันดาน
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ไหว
ไอ้นี่ดิ
ไม่ไหว
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
หวั่นใจ
หวั่นใจว่ะเบล
ว่าคงไม่แคล้ว ต้องโดนแน่แล้วคืนนี้ ไป
ครับไปครับ
หลัง
เฮ้ยไปก่อนนะ
เสร็จแม่
โชคดีนะ
ระวังตัวนะเพคะ
มือนี้ผู้หญิงจูงผู้ชายหมดเลย
ไปแล้ว ฮะ
โอ้โห ตกใจ อะไรวะเนี่ย
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น
ข้าพาวันชนมา ไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จุดไหนล่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ก็มึงร้องอ่ะ
ไม่
ประยุทธ์ไง
เล่น
ประยุทธ์อ่ะ
ไม่เล่นไม่รู้ไม่รู้ไม่ไหว
ไปจุดทนไหนก็ไม่มีที่อื่นสิ
ไม่ไหวผมไม่ไหวผมไม่เล่นมุกนี้ไม่ไหว ไม่เอาไม่เอา
หายไปบินที่อื่นก็ไม่ได้นะ
ไม่เอา
ไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์อังคารพุธศุกร์ไง
แล้วจะ
จ้ะ
แหมนามสกุลยาว
เจ้าภาพขอเพลงมา
ขอเพลงอะไรอะคะ
อยากจะร้องคู่ด้วย
ร้องคู่
หงฟ้า
อุ้ยได้เลยค่ะ
อยากฟังขอเสียงปรบมือครับ
อุ้ยมีแต่คนอยากฟังก็มีเขินอ่ะ
ให้เต็มที่เลย ทำไมเราเป็นยังไง
หงฟ้าขนลุก
<laughs> โชว์เสียงให้เขาฟังหน่อย
ร้อง บินไม่ได้ เจ้าบินอ่อนลา
เสียงปรบมือหน่อยครับ
หรือไรหงฟ้า จึงมาเลียบดิน
โอ้โห
เจ้าอยู่ตรง
กลาก็เล่นเล่นขนาดนั้น
ไหนเลยมาสิเหม็นเลยวะเพียงพรมแดน
เหม็นตรง
ปิดกัน อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนกันดานว่าเป็นบ้านงาม
ปราสาทเจ็ดสี รู้ แต่ดี ที่หล่อใจ
เสียงสวรรค์
ด้วยเหตุไฉน หรือจึงไม่เห็นเช่นความงาม
โอ้โห
ดินแด
โอ้โห
นแห่งเรา มี แต่ และกำขาดไฟ
สุดยอดเลย
ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า ลงเป่า เป่าย้อนก็ไม่สี มันมีสีมันเงา
ไปเพลงไหนนะ
ลิงชิงวี ลิงชิงเห่า เห่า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 
โอ้ย
เฮ้ย ผมว่า
ฟ้าบ้านมึงมีหงเป่าเหรอ
ไปเพลงไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะ นี่ร้องแบบปาหนันเลยนะเนี่ย
ใครนะ
ปาหนันหน้าน้ำเพชรจ้า
ปาหนัน
ใช่ที่น้ำเพชรเป็นเนี่ย
ปาไปไหนก็ได้ไปปาไปไกลๆกูเลยไป เสียแรงที่เจ้าภาพขอ
ร้องสองเพลงควบเลย
หงฟ้า
ค่ะ หนูร้องผิดตรงไหนอ่ะ
ผมจะมาขอผ่านทาง
อุ๊ย จะมาขอพานทางแล้วพี่รู้จักหนูแล้วเหรอคะเนี่ย
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อว่าจิ๋มขมลมหวิวค่ะ
ชื่อของกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อขวยหวานสถานเมนลอยครับ
ถูกประทาน
ไปหาตรงอื่นไม่ได้เหรอคะ
มันอยู่ตรงพี่พอดีถ้าไม่รังเกียจจิ๋
ค่ะ
มช่วยพาข่วยไปผ่านทางจิ๋มหน่อยได้ไหมครับ
ข่วยจะผ่านจิ๋ม
ผ่านทาง
ผ่านทางครับ
ผ่านทางของจิ๋ม
ครับจิ๋ม
ทางของจิ๋มเนี่ยมันไม่ธรรมดาดานะคะ
ธรรมดาครับ
ดอสระอาดาค่ะ
มันเป็นยังไงล่ะครับ
ทางของจิ๋มมันเป็นทางลูกหลังค่ะ
เฮ้ยเป็นไร
ข่วยไหวไหมคะ
ข่วยไหวครับจิ๋ม
ข่วยไหวจิ๋มไหวค่ะ
งั้นจิ๋มพาข่วยไปเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ครับผม
คุณข่วยค่อยๆเดินนะคะ หลุมจิ๋มมันอาจจะกว้างไปหน่อย
หลุมทางครับหลุมทาง
หลุมทางค่ะคุณต้องหาอะไรมากบนะคะ
โอ้หนุมานไปแล้วเฮ้ย โอ้โห
อะไรอ่ะ
เป็นไงอ่ะ ที่เล่นแล้วจริงจังขนาดนั้นน่ะ แล้วจับโดนไหมเนี่ย
อะไร
ฮะ
ไม่มีเลย ฟันใส่ตรงนั้นไง
อะไรอ่ะ
เล็กนะน้องแต่ทองนะจ๊ะ
ไม่
เอ๊
เลวจริง
ตายจัง โชคดีนะ
ไปกันซะหมด